ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามของพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายกโทษให้ผู้อื่น พวกฉันขอคำนับมายังหัวหน้าบ้านสองคอนทราบ พวกฉันเตรียมตัวเสร็จสรรพอยู่แล้วค่ะ เมื่อพวกฉันไปแล้ว พวกฉันจะไม่ลืมท่านดอก ขอท่านจงสงสารพวกฉันฝ่ายข้างวิญญาณเถิดค่ะ พวกฉันจะขอบใจท่านมาก และจะไม่ลืมคุณของท่านเลย และวันสิ้นพิภพ พวกฉันกับท่านจะได้เห็นหน้ากันอีกดอก จงคอยดูเถิด